Resident Evil สี่ Leon S. Kennedy อดีตตำรวจ Raccoon City เป็นเจ้าหน้าที่พิเศษถูกส่งไปยังหมู่บ้านห่างไกลในสเปน เพื่อช่วยแอชลีย์แกรม ลูกสาวประธานาธิบดีที่ถูกลักพาตัวไป ลีออนพบว่าชาวบ้าน หมู่บ้าน ปราสาท และเกาะ ถูกควบคุมโดยปรสิตที่เรียกว่า Las Plagas ซึ่งฝังอยู่ในร่างกายของพวกเขาทำให้กลายเป็นกานาโดสศัตรูคล้ายซอมบี้ที่ฉลาด ภายใต้การนำของผู้นำลัทธิออสมุนแซดเลอร์ ลีออนช่วยแอชลีย์ได้ แต่ทั้งคู่ถูกปรสิตพลากาสฝังเข้าไปในตัว พวกเขาต้องหนีจากเหล่าผู้นำลัทธิทั้งผู้ใหญ่บ้านเมนเดส และขุนนางแคระรามอนซาลาซา ในปราสาท ลีออนต้องต่อสู้กับอดีตเพื่อนร่วมงานแจ็คคราวเซอร์ ที่กลายเป็นผู้รับใช้ของแซดเลอร์ และพบกับ ada wong สายลับคู่แข่ง ที่ทำงานให้กับองค์กรปริศนา เอดามาเพื่อชิงตัวอย่างพลาสกาสบริสุทธิ์ ในการต่อสู้สุดท้ายบนเกาะที่เต็มไปด้วยห้องวิจัย ลีออนใช้เครื่องมือผ่าตัดฉุกเฉินเอาปรสิตออกจากตัวแอชลีย์และตัวเองได้สำเร็จ ลีออนเผชิญหน้า และสังหารแซดเลอร์ เพื่อชิงตัวอย่างพลาสกาสมาจากเขา แต่เอดาเข้ามาขโมยตัวอย่างไปก่อน ลีออนและแอชลีย์หนีออกจากเกาะที่กำลังระเบิดด้วยเจ็ตสกีได้ทันเวลา